ทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้เรามาสอนทำฟาร์มเหล็กนะครับ EP 2 ขั้น EP 2 นะครับผม ผมทำอันนี้ก่อนเลย นี่เราทำอันนี้แต่บล็อกอันนี้นะครับผม บล็อกอันนี้ห้ามวางน้ำเป็นเด็ดขาดนะครับผม เราจะวางน้ำเฉพาะอันนี้นะครับผม นี่เห็นไหม เป็นทุกอันเลย ไม่ต้องวางน้ำอันนี้เห็นไหม ก็บรรจบกันอยู่ดีนะครับผม ต่อมาสิ่งที่สองนะครับผม เราต้อง อันนี้ไง อันนี้เราต่อออกจากอันนี้มาประมาณ 4 บล็อกนะครับผม แล้วเราก็ต่อขึ้นต่อถัดนี้ 2 3 4 5 5 บล็อกนะครับผม แล้วเราก็ทำเสานะครับผม แล้วหลังคานี้เราจะปิดทึบอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ปิดทึบ ปิดทึบก็ได้นะครับผม และอย่าลืมแปะไฟด้วยนะครับผม นี่ อย่าลืมแปะไฟข้างในด้วยนะครับผม พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับผม เราเอาไข่ นี่ไง เอาชาวบ้านมาใส่นะครับผม เอาชาวบ้านมาใส่นั่นเอง นี่ครับ นับเลยนะครับ 20 ตัวนะครับผม หนึ่ง สอง สาม ตัวเล็กไม่เอานะครับผม ตัวเล็กเราจะฆ่าทิ้งเลย ตัวเล็กเราจะไม่เอา เราก็ต้องเอาหน่อย ตัวเล็ก ตัวเล็ก เราเอาดำมาดีกว่า นี่ไง เราได้สองตัวแล้ว สอง สาม สี่ ห้า ตัวเล็กไม่เอา ได้กี่ตัวแล้วนี่ สี่บล็อก โอ้ ได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 15 แล้ว ขึ้นไม่ได้ 15 16 17 8 ตัวเล็กไม่เอา แปดแล้ว อันนี้เสียงไก่น้อยผมครับผม ไก่น้อยผมอย่าร้องดิ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 นะครับผม ถ้าเราใส่ถูกนะครับผม ไอรอนโกเลมจะเกิดนะครับผม ย้ำนะครับ ใส่ถูกนะครับผม ถ้าใส่ชาวบ้านผิดก็ไอรอนโกเลมก็จะไม่เกิดนะครับผม นี่เห็นไหมครับผม นี่แมวเกิดแล้ว แสดงว่าน่าจะใช้ได้แล้วมั้ง นี่ไง ไอรอนโกเลมเกิดแล้ว ใช้งานได้แล้วครับผม นี่ แล้วเราก็มาทำที่จัดเก็บอยู่ตรงนี้ข้างล่างนะครับผม เห็นไหม นี่ไง มีเหล็กมาด้วย โอเคครับผมทุกคน ก็วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย